พาไปเที่ยวงานใหญ่แห่งปีดีกว่า
โอเค
นะคะ เป็นสามมหกรรมงานใหญ่ทิ้งทวนลดกระหน่ำส่งท้ายปีอุ้ยคุณผู้หญิงฟังแล้วหูผึ่งเลยดิฉันชอบเหมือนกัน ใครนะคุณผู้ชมค่ะกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
หรือว่าใครที่มี plan กำลังจะแต่งงานในช่วงปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าต้องไม่พลาดเลยนะคะ กับสามมหกรรมงานใหญ่ทิ้งทวนลดกระหน่ำส่งท้ายปีค่ะ บอกเลยนะ ไปงานนี้ครบจบในที่เดียว งานเริ่มแล้วด้วยนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ที่อาคาร เก้าถึงสิบ Impact เมืองทองธานีอ่ะไปดูกันหน่อยว่ามีสินค้าอะไรที่มาลดกระหน่ำกันในงานนี้บ้างค่ะ
ใกล้สิ้นปีแบบนี้แบมพาคุณผู้ชมมาช็อปกับสามมหกรรมงานใหญ่ทิ้งทวนลดกระหน่ำส่งท้ายปีที่ Impact เมืองทองธานีกันค่ะ ตามแบมมาดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้จัดงานแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณจุ๋ม
สวัสดีค่ะ
อยากทราบว่าในงานนี้นะคะ มีไฮไลท์อะไรที่เด็ด ๆ บ้างคะ
ต้องบอกว่าเป็นการรวม สาม งานใหญ่นะคะ ภายใต้คอนเซปต์ Sale of the Year นั่นก็คือเป็นการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ส่งท้ายปีงานแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นงาน Home and Furniture Fair รวมสินค้าที่เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ รุ่นใหม่ล่าสุดแกะกล่อง เป็นสินค้าเกี่ยวกับบ้านครบวงจรด้วย จากแบรนด์ใหญ่ ๆ กว่า สี่สิบ ค่าย ชั้นนำมารวมกันที่นี่นะคะ ลดสูงสุดกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย งานที่ สอง นะคะก็คืองาน Wedding Fair ซึ่งผู้ที่กำลังจะแต่งงานในช่วงปลายปีนะคะ หรือว่าต้นปีหน้าต้องมางานนี้เลย เพราะว่าเป็นการจัดโปรโมชั่นลดส่งท้ายปีเช่นกัน ต้องบอกว่าครบวงจรจริง ๆ นะคะ และงานสุดท้ายนะคะก็คืองาน PowerBuy Sale of the Year งานนี้ทาง PowerBuy จัดโปรเต็มเหนียวเลยนะคะ
ในส่วนของ PowerBuy นะคะ งานนี้เรียกได้ว่ายกทัพสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้ากันมาแบบจัดเต็มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ PowerBuy Sale of the Year นะครับสำหรับ PowerBuy เนี่ยได้นำทัพสินค้านะครับแบรนด์ดังมากกว่า สามสิบ แบรนด์นะครับเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็น ไอ ที นะครับสามารถเข้ามาดูในงานนี้ได้นะครับเรียกว่าครบจบคุ้มในงานเดียวเลยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นนะครับลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในงานนะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุด สามสิบหก เดือนนะครับลดเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อซื้อสินค้าแอร์ตู้เย็นที่ร่วมรายการนะครับรับเพิ่มคูปองนะครับมูลค่า สี่พันห้าร้อย บาทนะครับยังจะมีสินค้าที่เป็นเคลียร์โซน clearance นะครับมีโปรโมชั่นนะครับจัดและติดตั้งฟรีภายใน หนึ่ง วันนะครับยังมีส่วนลดนะครับแลกคะแนนนะครับ The วันนะครับลดเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับภายในงานอย่าลืมมากันนะครับ
สำหรับโปรโมชั่นในงานนี้นะคะ ต้องบอกว่าเยอะมากเลยนะคะ นอกจากนั้นในงานยังมีการร่วมเวิร์กช็อปฟรีด้วย คุณสามารถมาลงทะเบียนนะคะ แลกรับของที่ระลึกฟรีก่อนที่จะเข้าชมงานได้อีกด้วย ภายในงานนี้ทางบริษัทยังได้จัดเตรียมของขวัญกว่า ห้าแสน บาท เพียงท่านที่ซื้อสินค้ามูลค่า สามพัน บาทขึ้นไปนะคะ อย่าลืมนำใบเสร็จนะคะ มาแลกรับของฟรีที่โซนโปรโมชั่นบริเวณด้านหน้างานค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ งานนี้ลดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีกันจริง ๆ ค่ะ
บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะคุณผู้ชมกับ สาม มหกรรมงานใหญ่ทิ้งทวนลดกระหน่ำส่งท้ายปี งานจัดแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อาคาร เก้า และ สิบ Impact เมืองทองธานี ต้องมากันให้ได้นะคะ